สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อน เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ มาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้ก็มาเวลาประมาณแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะคะแปดสองสี่นะคะ เป็นเลขที่ดีมากๆเลยเนาะแล้วก็เพื่อเอาใจคนมีเวลาน้อยเนาะวันนี้อาจารย์เปิ้ลทำคลิปสั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยลงไปเป็นคลิป reel เนาะเกี่ยวกับเรื่องความรักการเงินนะคะ แล้วก็การแนะนำหนังสือค่ะ ใครที่มีแล้วโชคดีมากๆค่ะ ใครยังไม่มีสั่งซื้อหนังสือได้เลยนะคะสามร้อยบาทรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วหนังสือพลังคำพูดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคนไหนมีแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญจำเป็นเลยก็คือการซื้อไปฝากคนที่เรารักหรือว่าคนที่เราอยากเห็นเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นเองนะคะอ่าใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ค่ะ ขอบคุณการแบ่งปันค่ะ ขอบคุณการส่งต่อเรื่องราวดีๆเนาะผ่านพลังจิตใต้สำนึกผ่านเรื่องราวของอาจารย์เปิ้ลที่อาจารย์เปิ้ลเนี่ยสอนเรื่องพลังจิตใต้สำนึกทุกวันเลยนะคะทำทุกวันให้มีค่าทำทุกวันให้ดีทำทุกวันให้มีความสุขค่ะ แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์จะดูแลตัวเอง อย่าอยู่อย่างไม่ขยัน อย่าอยู่อย่างไม่ทำอะไร อย่าอยู่อย่างไม่ให้โอกาสตัวเองนะคะ คนบางคนเนี่ยอยู่ในเขต comfort zone ค่ะ หรือว่าโดนความขี้เกียจเข้าครอบงำจะทำอะไรก็ไม่ทำนะคะทำอะไรก็ไม่สุดนะคะ เหมือนคอยเขาเรียกว่าอะไรเอาความรับผิดชอบน่ะไปโยนให้คนอื่น แล้วตัวเองก็ล่องลอยไป ในที่สุดเนี่ยตัวเองก็ไม่มีภาวะความเป็นผู้นำและจิตใจเราก็อ่อนแอด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้คุณไม่ต้องรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ไม่มีใครที่พึ่งพาได้ แต่ให้เรารู้ว่าตัวเรานี่แหละค่ะที่จะนำพาตัวเราให้ประสบความสำเร็จ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงเนาะถ้าเกิดว่าข้อความนี้นะคะไม่เป็นจริงเนี่ยมันจะไม่มีบัญญัติในเขาเรียกว่าเราพุทธศาสนาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้องพึ่งพาตัวเองก่อนนะก่อนที่จะพึ่งพาคนอื่นเนาะมันก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีพลังนั่นเองนะคะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันค่ะโอเคภาพชัดเสียงชัดนะเมื่อกี้อาจารย์เพิ่งเช็คเสียง <laughs> เช็คเช็คเสียงนะคะอ่าภาพชัดเสียงชัดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะขอบคุณการ ส่งต่อประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมวันนี้กับวันนี้วันเสาร์สีม่วงใช่ไหมถ้าพี่สุธีเข้ามาก็จะมาคอยเช็คอาจารย์เปิ้ลนะวันนี้ใส่เสื้อสีถูกวันหรือเปล่านะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็ใส่เสื้อสีถูกวันนะคะใส่วันเสาร์สีม่วงนั่นเองนะคะอ่ารักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะมีความสุขมากๆยิ่งมีความสุขนะก็จะยิ่งดึงดูดการเงินดึงดูดความรักดึงดูดความสำเร็จนะคะถ้าใครที่มีเรื่องอึดอัดคับข้องใจอยู่เช่นกังวลใจเรื่องค่าใช้จ่ายกังวลใจเรื่องหนี้สินกังวลใจเรื่องเงินเข้าน้อยหรือว่ากังวลใจเรื่องธุรกิจหรือว่ากังวลใจเรื่องทุกอย่างเปลี่ยนความกังวลใจให้กลายเป็นความเชื่อค่ะเชื่อว่าเราทำได้เชื่อว่าเราควรได้มาเชื่อว่าเป็นไปได้สำหรับเราเพราะพลังความเชื่อเท่านั้นจะเป็นภาพความสำเร็จที่ประทับลงสู่จิตใต้สำนึกซ้ำๆทำให้ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นให้เป็นจริงการลังเลสงสัยการจินตนาการเชิงลบการเอาประสบการณ์เชิงลบนะคะมาทำให้ชีวิตเราไขว้เขวออกจากความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะคะแม้กระทั่งคนบางคนนะบอกว่าอุ๊ยอายุตั้งสามสิบแล้วอายุตั้งสี่สิบแล้วมันไม่เกี่ยวค่ะมันเกี่ยวกับว่าคุณมีความรู้สึกหรือว่ามีการวาง mindset ยังไงกับมุมมองเรื่องของ เอ่อ เรื่อง เรื่องของประสบการณ์ที่คุณเจอนะคะ แล้วบางทีเนี่ยคนไหนที่เขาไม่เคารพเรา เขาไม่ฟังเรา ก็อย่าไปสนใจเขาค่ะ แต่คุณต้องเคารพตัวเอง นับถือตัวเอง และให้เกียรติตัวเองอยู่เสมอนะคะ เหมือนข้อความที่อาจารย์เปิ้ลโพสต์ในเพจอะบอกว่าโลกใบนี้มันมีคนที่ใจร้ายกับเราเยอะแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะเลิกใจร้ายกับตัวเองเนาะ บางคนแบบโอ้โหใจร้ายกับเรามากเลย เช่นไม่ให้เกียรติเราไม่นับถือเรา มันก็เป็นเรื่องของเขาอะค่ะ คนไหนจิตละเอียดเนาะ เป็นคนใจดี เขาก็จะให้เกียรตินับถือเราทำให้เรามีความสุข ไม่ทำให้เราเสียใจ แต่คนไหนที่จิตหยาบเนาะ ใจร้ายอย่างเงี้ยก็จะจิกจะต้องจิกด่าเราเนาะ อาจารย์เปิ้ลเคยเป็นคนที่แย่แบบนั้นด้วยนะ แล้วอาจารย์เปิ้ลก็มาเรียนรู้ตอนที่อาจารย์เปิ้ลโดนบ้างว่าเออ บางเหตุการณ์บางคนน่ะเราทำแบบนั้นกับเขาจริงๆนะคะ ก็รู้สึกอยากจะขอโทษนะ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ขอโทษด้วย ก็คือขอโทษในใจให้อภัยตัวเองนะคะ และให้อภัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว move on สัญญากับตัวเองทุกครั้งว่าเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ที่แย่ เจอเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ เจอเหตุการณ์ที่เราไม่ชอบ เจอเหตุการณ์ที่เราไม่พอใจอ่ะ แทนที่เราจะเอานั่งว่าตัวเองไม่ยอมที่จะไปข้างหน้าเนี่ย เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นว่าทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์ที่มีคนทำไม่ดีกับเรา หรือว่าสถานการณ์ที่ไม่ดีกับเรานั้น ให้เราเปลี่ยนเป็นว่าอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันสัญญากับตัวเองแล้วกันว่าฉันจะไม่ทำเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดี คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้น เหมือนบางคนเนี่ย อ่า เลือกผิดนะ อ่า เลือกผิดนะคะ ไว้ใจคนผิดอะไรอย่างเงี้ย อู้เสียใจมาก ทำไมเราถูกหลอก ทำไมเราต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ อ่า มีแต่คำว่าทำไม ทำไมเต็มไปหมดเลยนะ อาจารย์เปิ้ลก็เลยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่เป็นไรหรอกค่ะ ที่เราจะมองคนผิดหรือว่า เอ่อ อะไรสักอย่างนึง เพราะว่าพวกเราทุกคนนะ อาจารย์เปิ้ลมองว่าเรายังเป็นผู้ถูกครอบงำอ่ะอ่า เรายังเป็นผู้ถูกครอบงำกระทำทางจิตนะ เรายังสามารถที่จะทำเรื่องที่ผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เปิ้ลมองว่าให้เราเนี่ยเราระมัดระวังตัวเอง พุทธเจ้าถึงบอกว่าผู้ที่ประมาทก็เหมือนคนที่ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ใช่คนที่ตายไปแล้วนะ เราจะต้องไม่ประมาทนะคะ เราก็สามารถที่จะอ่าเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในทุกๆวันในทุกๆมิติค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยเป็นคนที่ใช่ที่สุด เป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเนาะ แล้วก็ไม่เอาเวลาไปนั่งท้อใจค่ะ เอาเวลามาใส่ใจกับตัวเรานะคะ ว่าเราต้องการชีวิตแบบไหนกันแน่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเข้าคอนเทนต์ดีกว่า สวัสดีคุณพิธิมาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณตุ๊กตาหมาน่ารักนะคะ Love you ที่บ้านฝนตกหรือเปล่านะคะ บ้านอาจารย์เปิ้ลฝนตกนะฟ้าครึ้มเลย อาจารย์เปิ้ลเลยรีบไลฟ์เลยนะคะ จะรีบไลฟ์รีบไปเพราะอะไรรู้ไหม กลัวสัญญาณมันหายไปอ่ะ เพราะเวลาฝนตกปุ๊บเนี่ย สัญญาณจะหายหรือไม่ก็วันนั้นอ่ะที่อาจารย์เปิ้ลไลฟ์ฟังไม่รู้เรื่องเลย ได้ข่าวฟังไม่รู้ แต่ว่าอาจารย์ไม่รู้นะอาจารย์ มัน save เป็นคลิปแล้วอาจารย์มันก็ไปลงใน YouTube อีกทีหนึ่งนะคะฝากบอกพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่ชอบติดตามแบบไลฟ์อย่างเดียวเลยไม่ได้อยากดูอย่างอื่นเลยให้ไปที่ YouTube นะพิมพ์คำว่าอาจารย์เปิ้ลปทิตานะคะมันก็จะไปขึ้นที่ YouTube ตรงนั้นเนาะ คนไหนชอบคลิปสั้นอ่าสั้นสักหนึ่งนาทีสองนาทีห้านาทีให้ไปที่ TikTok ค่ะ อาจารย์เปิ้ลเอาคลิปสั้นไปไว้ที่นั่นเนาะ แล้วก็ใน Facebook เนี่ยบางทีพื้นที่มันเต็มแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออจะต้องลบทุกหนึ่งเดือนเลยแบบเนี้ยเราก็จะได้ไม่พลาดการฟังไลฟ์นะคะภูเก็ตฝนตกหนักมากค่ะ โอ้เรียกว่าฝนตกทั่วฟ้าจริงๆนะ ฝนที่ตกทางนู้นหนาวถึงทางนี้นะคะ ปกติอาจารย์เปิ้ลใส่แขนยาวไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะร้อนไง ที่นี่อากาศเย็นๆนะ เดี๋ยวเช็คอุณหภูมิให้ให้คุณ อ่ะพิติมาดูดีกว่าว่ามันอุณหภูมิเท่าไหร่และที่ที่นี่นะที่โคราชเอ้าไปเปิดเส้นทางเฉยเลย <laughs> เออเปิดหาเส้นทางเฉยเลยนะ อ่ายี่สิบหกองศาก็โอเคนะเหมือนเราเปิดแอร์เลยอะเหมือนเราเปิดแอร์แบบไม่ต้องเปิดแอร์นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาทักทายนะคะอ่ะคราวนี้เนาะก็เข้าเรื่องด้วยทักทายไปด้วยนะคะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยจะไปจ่ายตลาดครัวบุญของเราเนาะใครยังไม่ทำบุญเช้านี้นะคะแปดศูนย์ศูนย์ สอง เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ปฏิตาวิเศษภากุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญค่ะนะคะหนึ่งเปลี่ยนจิตดีทันทีสองขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจสามเลี้ยงอารมณ์ความสุขค่ะทั้งสามกระบวนการนี้จะเป็นการดึงดูดชีวิตที่ใช่เข้ามาในชีวิตค่ะสามข้อคุณต้องรู้ดึงดูดชีวิตที่ใช่เข้ามาในชีวิตข้อที่หนึ่งค่ะ กดสวิตช์เปลี่ยนเป็นพลังงานดีเปลี่ยนเป็นจิตที่ดีนะทันทีเลยนะสองขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจเอ๊ะขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นได้ยังไงและสามนะคะเลี้ยงอารมณ์ความสุขค่ะถ้าเราไม่เลี้ยงอารมณ์ความสุขเนี่ยเดี๋ยวความสุขจะไม่โตนะคะอ่ะไล่เรียงกันเป็นข้อๆแล้วกันนะคะอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะอ่ะขอบคุณการส่งต่อพลังงานที่ยอดเยี่ยมนะทำทุกวันให้มีค่าทำทุกวันให้มีความสุขทำทุกวันให้เป็นวันที่งดงามที่สุดในชีวิตของเรานะคะอ่ะทีนี้ข้อหนึ่งของเรานะนั่นก็คือเปลี่ยนจิตดีทันทีหมายความว่าเราเนี่ยมักจะมีอารมณ์ด้านลบเนาะอารมณ์ด้านลบอารมณ์เชิงลบที่จะจินตนาการด้านไม่ดีแบบอัตโนมัติถ้ารู้เรารู้ว่าเรากำลังคิดไม่ดีเกี่ยวกับเขาเรากำลังคิดไม่ดีเกี่ยวกับตัวเองเรากำลังคิดไม่ดีเกี่ยวกับเหตุการณ์ถ้าเราคิดไม่ดีเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับเหตุการณ์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ฝังภาพเหล่านั้นเนี่ยลงไปสู่จิตใต้สำนึกไม่ว่าคุณจะบอกว่าเหตุการณ์นั้นอยากให้เกิดขึ้นหรือไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่เมื่อคุณจินตนาการภาพเชิงลบพูดคิดพูดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการจินตนาการเรื่องของอุปสรรคมีแต่พูดถึงเรื่องอุปสรรคเนี่ยงานไม่เดินค่ะมันจะติดมันจะติดกับเรื่องเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ติดระหว่างทางนะกับเรื่องเล็กๆแต่เราจะ move on ไปด้านหน้าเพื่องานชิ้นใหม่และมองภาพรวมอย่างประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นทำทุกวันให้ดีทำทุกวันให้มีค่าทำทุกวันให้เป็นวันที่มีความสุขแล้วก็ในโลกใบนี้เตรียมตัวอกหักด้วยนะตรงที่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมองเราว่าดีไม่ใช่ทุกคนจะรักเราได้ตลอดแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่จะไม่ดีกับเราตลอดเช่นเดียวกันเนาะบางทีคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยอาจจะมีผลประโยชน์อยากจะให้เราช่วยงานบางอย่างอยากจะให้เราทำอะไรให้หรือว่าเห็นเราเป็นความบันเทิงแล้วถ้าวันหนึ่งเขาเกิดทำไม่ดีกับคุณเช่นไม่ให้เกียรติคุณพูดจาไม่ดีกับคุณพูดจาแย่ๆกับคุณหรือว่าทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเป็นขี้ข้าขี้ข้อเป็นทาสรักอะไรอย่างเงี้ยหลอกใช้เงินแต่ว่าไม่ให้อะไรดีๆตอบแทนมาไม่ยอมจ่ายเป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะต้องผิดหวังกับคนแบบนี้นะคุณอาจจะบอกว่าทำไมเขาทำแบบนั้นกับเราเราดีกับเขามากเลยนะอ่ะตอบโจทย์ง่ายๆเลยค่ะคือ ความเป็นคนดีเนี่ยนะคะมันมี limit ของมันอยู่ว่าถ้าเขาเป็นคนดีจริงๆแบบที่แบบดีๆอ่ะทำไมเราถึงเดือดร้อนทำไมเราต้อง question ก็แปลว่าคนคนนึงเราคาดหวังกับเขามากเกินไปเขาทำไม่ได้อย่างที่เราต้องการหรอกค่ะเรามองทุกคนว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ถูกครอบงำด้วยกิเลสเรายังเป็นผู้ถูกครอบงำอยู่เรามีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดถ้าวันนั้นเขาทำพลาดกับคุณทำให้คุณเสียใจก็แค่ถอยออกมานะคะแล้วก็รอวันที่เขาเติบโตแล้วอาจจะได้หวนกลับมาร่วมงานกันหรือว่ามาเจอกันอีกครั้งนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้รอเขาขนาดนั้นนะว่าเออเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองดีเพื่อเรานะอาจารย์เปิ้ลก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องของวาระกรรมไปแต่เราเนี่ยต้องไปข้างหน้าในโลกใบนี้มันกว้างใหญ่เกินกว่าจะขังใจไว้กับคนบางคนโลกนี้มันกว้างใหญ่เกินกว่าจะขังใจไว้กับบางเหตุการณ์โลกนี้มันกว้างใหญ่เกินกว่าที่เราเนี่ยจะขังตัวเองกับมุมเล็กๆเพื่อให้เราเป็นทุกข์ทำโทษตัวเองอาจารย์มันถึงบอกไงว่าในโลกใบนี้คนใจร้ายกับเราอ่ะมันเยอะแล้วใจดีกับตัวเองซะบ้างขอบคุณตัวเองซะบ้างให้อะไรกับตัวเองบ้างนี่ก็เป็นพื้นฐานของการให้เราเนี่ยย้ายฝั่งนะคะมาที่จิตดีเราต้องรู้สึกดีเราต้องรู้สึกขอบคุณตัวเองและเราต้องปลดปล่อยบุคคลบางคนที่เราไม่สามารถควบคุมได้ให้เขาอยู่ในเวของเขาให้เขาอยู่ในโลกของเขาให้เขาอยู่ในสิ่งที่เขาต้องการจะอยู่ที่บางที่ก็ไม่ใช่ที่ของเราคนบางคนก็ไม่ใช่คนของเราบางทีเราคาดหวังแล้วมันผิดหวังเนี่ยพวกเขาไม่ได้ผิดอะไรเขาก็เป็นมนุษย์คนธรรมดาคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ perfect ทำอะไรตามกิเลสตัณหาราคะของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องมาเป็นคนดีรู้ไหมคะว่าเป็นคนดีแค่คนเดียวคนชั่วก็หายไปแล้วหนึ่งคนอย่าถามหาคนดีคนใจดีจากข้างนอกให้เราเป็นคนดีคนใจดีจากภายในเรานี่แหละค่ะเป็นคนใจดีเรานี่แหละค่ะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมโลกใบนี้ทุกคนต่างใช้ความคิดในการห้ำหั่นทำร้ายกันโลกใบนี้คนใช้ปากใช้คำพูดห้ำหั่นทำร้ายจิตใจกันหรือว่าระบายอารมณ์พวยพุ่งไปตามกิเลสตัณหาราคะของตัวเองโลกใบนี้มีคนที่กระทำให้เราได้ประโยชน์และกระทำให้เราเสียประโยชน์และกระทำให้เราไม่มีบวกไม่มีลบกับเหตุการณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนำพาชีวิตพุ่งไปด้านหน้าคือการคิดการพูดการกระทำของตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะคิดอะไรใครจะทำไงปล่อยมันไปค่ะแต่เราต้องคิดดีกับตัวเองค่ะว่าฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมฉันเป็นคนที่น่ารักฉันเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แล้วเดี๋ยวบรรยากาศชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามในสิ่งที่เราต้องการค่ะในเวลาที่เรากำลังคับขันหรือว่าต้องการกำลังใจกำลังใจที่ดีที่สุดก็เกิดจากการที่เราทำข้อที่สองนะอ่ะข้อที่หนึ่งจบไปนะอ่ะข้อที่หนึ่งทำจิตใจให้ดีก่อนนะคะโลกใบนี้บางทีไม่ได้ตามใจเราแต่เราต้องโน้มน้าวตัวเองให้เรารู้สึกดีกับตัวเองนะคะอ๋อขอบคุณการแชร์ด้วยนะคะใครแชร์ให้อาจารย์เปิ้ลเช้านี้ขอให้รวยค่ะทั้ง YouTube ต้องแชร์ทุกที่เลยนะคะเป็นการปลุกเพื่อนให้ตื่นนะ ข้อที่สอง นะข้อที่สองก็คือเราจะทำยังไงนะคะที่เราจะได้สิ่งที่ต้องการเราจะต้องรู้สึกขอบคุณค่ะความรู้สึกขอบคุณเนี่ยคือการเพิ่มพูนสิ่งที่ขาดถ้าคุณกำลังขาดเงินให้ขอบคุณเงินถ้าคุณกำลังขาดความรักให้ขอบคุณความรักถ้าคุณกำลังขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าไม่พอใจในอะไรอย่างหนึ่งขอบคุณค่ะนะมีน้องสาวท่านหนึ่งนะคะปรึกษาอาจารย์เปิ้ลเมื่อหลายวันก่อนโคชชิ่งระดับสองชั่วโมงเลยนะคะถ้าคิดเป็นเงินก็คือหลายหมื่นนะคะ บอกกับอาจารย์เปิ้ลว่าแบบเออเจอเพื่อนที่มันแบบทำเรื่องอะไรไม่รู้กับเราไว้ใจก็ไว้ใจคนผิดแล้วเขากำลังนั่งโทษตัวเองกำลังถามหาความรับผิดชอบของตัวเองว่าเออเขาต้องรับผิดชอบเหตุการณ์นี้ไหมอาจารย์เปิ้ลว่ามันไม่จำเป็นน่ะนะเวลาที่เราเจอคนที่เข้ามาหาเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงสามีภรรยาบุตรธิดาเจ้ากรรมนายเวรเราแทบไม่รู้เลยค่ะว่าคนที่เดินเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยจะเป็นรักแท้หรือเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคนที่เดินเข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นรักแท้หรือเจ้ากรรมนายเวรของเรานะเราไม่รู้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามัวแต่ protect ตัวเองปกป้องตัวเองในการที่ไม่มีเพื่อนใหม่หรือว่านั่งอยู่ในเขต comfort zone เพื่อไม่เจอใครชีวิตเราก็ไม่สามารถขับเคลื่อนได้เต็มที่เพราะว่าเราถูกกีดขวางด้วยศักยภาพบางอย่างก็คือการคิดลบการที่ไม่ยอมอนุญาตให้ตัวเองได้ทำสิ่งใหม่หรือเจอคนใหม่ๆนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะเอาแต่เฝ้าระวังอาจารย์เปิ้ลคิดว่าเราไปข้างหน้าด้วยความเบิกบานใจแล้วก็ถ้าเราเจอคนที่เข้ามาหาเราไม่ว่าจะเป็นสิบปีสามเดือนสองปีหนึ่งปีสองวันที่เราเอ๊ะแล้วเขาทำให้เรารู้สึกเอ๊ะเนี่ยหรือเหมือนกับว่าเขาเริ่มเอาเปรียบเราหรือทำอะไรไม่ดีกับเราอาจารย์เปิ้ลว่าอนุญาตให้พวกเขาได้เป็นอิสระจากชีวิตเราเถอะค่ะแล้วพูดสั้นๆว่าขอบคุณค่ะ อ่าขอบคุณค่ะเพราะอะไรคะเวลาที่เราเจอเรื่องใหญ่เราเจอคนที่มาทำความวุ่นวายกับเราเนี่ยนะคะเรารู้สึกว่าจิตวิญญาณเราเติบโตขึ้นเราได้เรียนรู้คนเราไม่ได้ว่ารู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งผิดพลาดแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเหมือนเป็นของขวัญที่เราให้เราเติบโตขึ้นปล่อยวางได้เร็วขึ้นและเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าโทษตัวเองว่าทำไมเราเจอคนนี้ทำไมเราเจอคนนั้นแต่ให้ขอบคุณตัวเองก็ดีแล้วแหละที่เขาเข้ามาแค่นี้ คนบางคนไม่ยอมออกไปสักทีค่ะเราจะต้องเสวยวิบากอย่างนั้นไปเรื่อยพอออกไปปุ๊บชีวิตเราโล่งขึ้นสดใสขึ้นสบายใจขึ้นนี่คือชีวิตที่เราเลือกนะคะชีวิตที่ประสบความสำเร็จบางทีมันไม่ได้วัดที่หน้าที่การงานอย่างเดียวไม่ได้วัดที่ความรวยอย่างเดียวไม่ว่าไม่ได้วัดที่ใครมีเพื่อนมากหรือใครมีความลับที่ perfect แต่อาจารย์เปิ้ลว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จคือการได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการถ้าเรายังอยู่ใต้การครอบงำของพ่อแม่อยู่ใต้การครอบงำของคนรักหรือว่าอ้างว่ารักเราอยู่ภายใต้การครอบงำของสังคมว่าเออเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ให้ถูกใจคนหนึ่งสองสามสี่ห้าอาจารย์เปิ้ลว่ามันค่อนข้างไม่อิสระทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเราก็เป็นในอย่างที่เราเป็นไม่ต้องกลัวคนเกลียดไม่ต้องอยากให้คนรักเพราะอะไรรู้ไหมอนุญาตให้ทุกคนได้รักเราในแบบที่เราเป็น love you just you are นะอนุญาตให้คนรักเราในแบบที่เราเป็นไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเยอะเอาจริงๆนะคนจะเกลียดเราอะยังไงก็เกลียดค่ะเราจะทำดีกับเขาเขาก็เกลียดเราอยู่ดีอาจารย์เปิ้ลก็เคยทำแล้วนะอบคงอบเค้กประจบประแจงเขานะคะเขาก็มีแต่ฟาดฟันให้ร้ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์เปิ้ลทำยังไงโอ้เขาพิสูจน์ตัวเองอีกเราพิสูจน์ตัวเองถึงเมื่อไหร่อ่ะแม่งกูตายไปแล้วสามชาติเขายังไม่ชอบเลยก็อย่าไปยุ่งกับเขา เขาไม่ชอบเราก็แล้วล้อไปเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะคนไหนที่เขารักเราเนาะต่อให้เราทำผิดเขาก็ว่าเราทำถูกอ่ะเออคนที่ใช่ทำอะไรก็ไม่ผิดนี่มันเป็นเรื่องจริงนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดีกับคนที่ดีกับเราดีกว่านะแล้วก็ใช้ชีวิตของเราให้มีอิสระให้มีความสุขดีกว่าส่วนใครที่เขาจะเกลียดเราก็เราไม่เกลียดเขาค่ะส่วนเขาจะเกลียดเราถึงเมื่อไหร่ก็เรื่องของเขาไม่ต้องไม่ต้องไปสื่อสารนะเขาปิดการสื่อสารทั้งหมดเนาะอาจารย์เปิ้ลว่าชีวิตเราเบาขึ้นเยอะเลยนี่ก็เป็นเหมือนกันเป็นสิ่งที่เราจะต้องขอบคุณค่ะอ่าขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามาและขอบคุณที่ออกไปแล้วขอบคุณเงินค่ะขอบคุณเงินนะเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วมีจ่ายเรียบร้อยขอบคุณนะได้รับเงินเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะผ่านสบายเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีเนาะเราก็พูดแต่สิ่งที่ดีอย่างเงี้ยเพื่อที่จะอ่าบอกจิตใต้สำนึกว่าเราต้องการสิ่งนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามคุณสามารถหายได้เช่นคุณเป็นหนี้คุณก็สามารถหายจากหนี้ได้คุณตั้งเป้าหมายว่าจะต้องจ่ายตังค์คุณก็มีจ่ายได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราโชคดีแล้วค่ะที่เรามาเจอกันพูดถึงสิ่งที่เราต้องการเชื่อในสิ่งที่เราต้องการโฟกัสสิ่งที่เราต้องการแล้วถ้าอยากจะเพิ่มพูนสิ่งนั้นให้อุดมสมบูรณ์พูนสุขมากยิ่งขึ้นเปลี่ยนจากความกังวลใจพร่ำบ่นเป็นขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะฉันเป็นอิสระจากคนผู้นั้นแล้วฉันอนุญาตให้ตัวเองได้อยู่ในพื้นที่ที่มีแต่คนรักและให้เกียรติฉันอ่าฉันอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่น่ารักพอเวลาที่คุณขอบคุณตัวเองมากขึ้นในทุกมุมมองทุกมิติคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะอ่าขออนุญาตมาที่ข้อที่สามต่อเลยนะคะ สัญญาณกำลังดีนะสัญญาณยังไม่ขาดไปนะ <laughs> นะคะสามข้อคุณต้องรู้ดึงดูดชีวิตที่ใช่หนึ่งเปลี่ยนนะคะจิตดีทันทีนะคะถ้าเรารู้สึกว่าขุ่นมัวต้องเปลี่ยนจิตดีทันทีสองขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจสามเลี้ยงอารมณ์ความสุขเลี้ยงอารมณ์ความสุขเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีอารมณ์ความสุขเนี่ยมันจะจินตนาการถึงเรื่องดีๆได้นะคะแล้วการมีความสุขเนี่ยอาจารย์เปิ้ลมองว่าเป็นการให้ของขวัญตัวเองเหมือนคำพูดที่บอกว่าโลกใบนี้คนใจร้ายกับเราเยอะแล้วหัดใจดีกับตัวเองบ้างอยู่ในมุมที่ใช่บ้างแค่นั้นเองโลกใบนี้มันกว้างค่ะมีตั้งหลายสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำมีตั้งหลายที่ที่เรายังไม่ได้ไปมีหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้ challenge หรือว่าพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถทำได้เพราะฉะนั้นอย่าปิดโอกาสตัวเองเพียงเพราะว่าเขินอายอ่ากลัวโดนปฏิเสธกลัวนู่นนี่ก็คือปฏิเสธก็คือปฏิเสธแล้วเราก็ไปข้างหน้านะคะแล้วก็โฟกัสแค่ผลลัพธ์เราไม่ได้สนใจวิธีการบางคนทำวิธีการเดิมๆนะผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมงั้นก็ลองเปลี่ยนวิธีการใหม่สิคะเพื่อให้รับผลใหม่ผลลัพธ์ใหม่ขึ้นมานั่นเองเพราะฉะนั้นความสุขคือเป็นเรื่องของคนมีบุญนะคนมีบาปเนี่ยนะคะต่อให้กินข้าวด้วยช้อนเงินช้อนทองมีสามีที่ดีภรรยาที่ดีลูกเต้าน่ารักก็มีหาเรื่องมีความทุกข์จนได้บางคนนอนบนเตียงเงินเตียงทองแต่นอนไม่หลับก็มีเช่นเดียวกันเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะรวยหรือจนแต่อยู่ที่วิธีการวางใจว่าวันนี้เราต้องเอากำไรวันนี้เราต้องได้กำไรชีวิตปลดปล่อยเรื่องไร้สาระบางอย่างให้เป็นอิสระเข้ามาที่ใจตัวเรานะหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ผ่อนคลาย สบายสบาย ทำใจให้เบิกบาน วางเรื่องหนักลง วันนี้ไม่มีเรื่องหนักสำหรับคุณแล้ว ปล่อยให้เรื่องที่คุณหนักใจหรืออยากให้เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องของพระ เป็นเรื่องของผลดีใดๆที่คุณได้ทำต้นเหตุไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปลายเหตุจะจัดการเองนะคะ มีจ่ายเรียบร้อยแล้ว มีเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ได้รับความรักเรียบร้อยแล้ว ผ่านสบายเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างในชีวิตเราง่ายดายรวดเร็วและฟรี ทุกอย่างในชีวิตเราง่ายดายรวดเร็วและฟรี เพราะฉะนั้นการที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายดายรวดเร็วฟรีนั้น ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการที่เราตั้งใจที่จะเบนเข็มชีวิตให้เป็นตามนั้นด้วย ฉันบอกฉันไม่เชื่อหรอกมันเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือคุณจะไม่เชื่อ มันก็เป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดทั้งนั้นแหละ เพราะมนุษย์เป็นในสิ่งที่เขาคิดอยู่ มนุษย์เป็นในสิ่งที่เขาเชื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะเชื่อว่าตัวเองจะต้องจน จะต้องลำบาก จะต้องทำงานหนักเพื่อแลกอะไรมา มันก็ได้ผลลัพธ์เช่นนั้น แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่า อืม ชีวิตของฉันเนี่ยควรได้ทุกอย่างมาแบบง่ายดาย รวดเร็ว แล้วก็ฟรีนะ มันก็จะเป็นไปตามนั้นเช่นเดียวกันค่ะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ อ่ะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็ขออนุญาตเอาเรื่องราวเหล่านี้มาแบ่งปันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงขันทำบุญกับครอบครัวสายสวรรค์นะ สามร้อยสิบห้า วันทำบุญด้วยกันทุกวัน เชิญนะคะ แปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ปฏิตาวิเศษภากุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญค่ะ สาธุ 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 ขอให้พี่น้องทุกท่านที่ลงขันทำบุญมาในวันนี้ มีเงินก้อนโตหล่นทับแบบทุกทิศทางแบบไม่มีเหตุผลนะคะ และนอกจากนั้นยังเชิญชวนพวกเราทุกคนนั้น ลงขันทำบุญป้ายกฐิน เชิญทำบุญกฐิน เชิญทำบุญโรงทานนะคะ หอยทอดในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ไม่ต้องรอวันที่ สิบเก้า ค่อยโอนนะคะ สามารถโอนวันนี้แล้วเอาสลิปมาส่งใต้แผ่นภาพการทำบุญทอดกฐินได้เลย เพื่อรับบารมีอย่าลืมนะคะ โชคใหญ่จะมาหาเราวันนี้พรุ่งนี้แล้ว ตะกรุดรกช้างดอกละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พุทธคุณสายขาวสำหรับคนที่ทำดีไม่ได้ดี ต่อไปนี้ทำดีได้ดี โชคก้อนโตจากอดีตชาติหล่นมาหาเราแน่นอน ทักมาที่ inbox นะคะ ส่งสลิปมา ชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้พร้อม อาจารย์เปิ้ลจะส่งส่งโชคใหญ่ถึงบ้านคุณ ดอกละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น อย่าเขินอายค่ะ ทักมาที่ inbox ส่งสลิปมารับของดีนะคะ ไปบูชา ไปอธิษฐานจิตกัน พวกเราสายพุทธคุณสายอธิษฐานนะคะ ยิ่งอธิษฐานยิ่งได้สิ่งที่ต้องการค่ะ นอกจากนั้นเนาะหนังสือพลังคำพูดนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถซื้อไปฝากนะคะ คนที่คุณรักเป็นของขวัญนะคะ เป็นงานสีชมพูงานสีดำ รวมถึงจับยัดใส่มือลูกเพื่อเป็นของส่วนตัว แค่เสียบสันไว้ที่บ้านเนี่ยก็เลิศแล้วนะคะสามร้อยบาทรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้ว เป็นการพิมพ์สีทั้งเล่มเลยนะคะ อ่านง่ายเพราะอาจารย์เปิ้ลไม่ได้ทำตัวเล็กเกินไป แถมภาคผนวกเนี่ยยังมีสูตร สูตรลับนะคะ เรียกว่าวาจาปรากาสิทธิ์ ใครที่ถือหนังสืออยู่แล้วไม่เคยอ่านเลย ไม่ได้นะคะ จะต้องอ่านนะ อ่าภาคผนวกเนี่ยหลังจากเนี้ยเรียกว่าวาจาประกาศสิทธิ์อ่านจบเป็นนะคะพูดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นเรามาฟูมฟักตัวเราวาจาประกาศสิทธิ์กันนะคะอ่ะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะมีความสุขกับตัวเองมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าโลกใบนี้เราอาจจะเจอเหตุการณ์ที่มันแย่เจอคนใจร้ายเราห้ามใจร้ายกับตัวเองเด็ดขาดคนอื่นไม่ให้โอกาสเราไม่เศร้าเท่าเราไม่ให้โอกาสตัวเองคนอื่นไม่รักเราไม่เศร้าเท่าเราไม่รักตัวเองนะคะแล้วใครที่อยู่ในคอร์สเรียนพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จแล้วอย่าลืมแวะไปทบทวนบ้างนะคะเพราะว่าการทบทวนของคุณนั้นจะทำให้คุณได้ไอเดียใหม่นะคะกลับมาใช้ในชีวิตมากยิ่งขึ้นแต่ใครยังไม่เรียนทักมาที่ inbox เช่นเดียวกันค่ะเป็นคอร์สคลาสสิกของอาจารย์เปิ้ลบูชาครูนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นคอร์สปลดล็อกอำนาจจิตปลุกเทพีนำโชคในตัวคุณค่ะเรียนวันนี้รู้วันนี้เรียนพรุ่งนี้รู้พรุ่งนี้เรียนชาติหน้ารู้ชาติหน้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบเร่งด่วนรู้ก่อนรวยก่อนรู้ก่อนนะมีสิทธิ์ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นทักมาได้เลยนะคะแล้วก็ทบทวนได้ตลอดชีวิตด้วยเป็นความพิเศษที่อาจารย์เปิ้ลอยากจะมอบให้นะคะวันนี้หลายๆที่อาจจะมีการฝนตกเนาะอ่าอาจจะฝนตกอาจจะมีเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนยังไงรักษาสุขภาพออกกำลังกายดื่มน้ำเปล่ากันเยอะๆนะคะสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องลงมือทำนะคะแล้วก็ที่แน่เนาะอาจารย์เปิ้ลฝากไว้คิดนิดนึงก่อนที่จะลากันไปสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปของอาจารย์เปิ้ลเขียนว่ารอตอนต่อไปแล้วไป follow ใน YouTube นะคะนั่นก็คือการแคร์คนอื่นมากเกินไปคือความใส่ใจที่ไร้สาระค่ะในโลกของเราเนาะมันเต็มไปด้วยโลกของความคิดความเห็นอ่าความคิดความเห็นเชิงบวกความคิดความเห็นเชิงลบความคิดความเห็นที่กูไม่ได้ขอมึงอ่ะนะเจอมาให้เนี่ยแล้วฟังแล้วมันอารมณ์เสียมากเลยเอ้ยทำไม่ได้หรอกไม่ทันหรอกไม่ดีหรอกอย่างงู้นอย่างนี้บางทีความอิจฉามันก็มาในรูปแบบของการทำให้เราต้องเสียใจหรือว่าเสียเซลล์ในสิ่งที่เราทำไม่ให้พลังพุ่งไปข้างหน้าต้องเป็นเกราะแก้วให้ตัวเองดีโดยการที่จะเข้าไปทบทวนคอร์สเก้าเก้าเก้า ปลดล็อกอำนาจจิตปลุกเทพีนำโชคตัวคุณเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะคะอาจารย์เปิ้ลเนี่ยไม่ไม่เป็นห่วงตัวเองเท่าไหร่เพราะว่าอาจารย์เปิ้ลอยู่ในพลังงานตลอดเวลาแต่ว่าอาจารย์ไม่เป็นห่วงแฟนๆนะครอบครัวสายสวรรค์ทุกคนนะที่ยังต้องเจอความคิดความเห็นเนี่ยอย่าปล่อยให้ความคิดความเห็นแย่ๆมามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเรานะโอเคไหมจงเชื่อมั่นในตัวเองคุณเก่งตั้งแต่เกิดค่ะนะทุกคนเขียนค่ะฉันหาเงินเก่งฉันหาเงินเก่งฉันหาเงินเก่งทุกอย่างผ่านสบายง่ายดายราบรื่นอย่างรวดเร็วชีวิตฉันนะคะมีแต่ของฟรีนะรวดเร็วนะคะแล้วก็มาแบบง่ายๆให้โปรแกรมอย่างนี้ไว้นะคะชีวิตเราจะได้ดึงดูดแต่สิ่งที่ง่ายคนไหนที่ไม่ได้พูดอย่างนี้ ไม่ได้คิดอย่างนี้ไม่ได้โปรแกรมอย่างนี้นะคนอื่นจะเอาของง่ายไปกินค่ะส่วนเราจะกินแต่ของยากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปรับวิธีการคิดปรับ mindset ใหม่นะคะอ่าวันนี้ vibration สั่นสะเทือนลงไปในจิตวิญญาณของคุณโดยการเขียนค่ะขอบคุณนะ ได้รับเรียบร้อยแล้ว ฉันหาเงินเก่งฉันหาเงินเก่งฉันหาเงินเก่งข้อความละหนึ่งล้านวันนี้ใครคอมเมนต์เยอะที่สุดโชคดีที่สุด เตรียมตัวรับข่าวดีตลอดทั้งวันที่เข้ามาเลยนะคะ มีความสุขไหมคะ มีความสุขไหมคะ สนุกไหมคะกับไลฟ์วันนี้ อาจารย์เปิ้ลก็ว่าไม่สั้นไม่ยาวนะกำลังพอดีพอดีค่ะ กระชับกระชับเนาะสามารถทบทวนได้จริงนะ ขอบคุณการแชร์ค่ะ ขอบคุณการแบ่งปันนะ ขอบคุณทุกความสุขที่ส่งต่อให้กันนะคะ รักษาสุขภาพด้วย เราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่อง เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว เงินเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ รักค่ะ ส่งรักส่งกอด บ๊ายบาย love love เลยนะคะ อนุโมทนากับทุกปัจจัยบุญนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ ขอบคุณกาแฟนะคะ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปด อาจารย์เปิ้ลยินดีรับบัญชีกาแฟแบงก์กรุงเทพค่ะ love you love you.